สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ เข้ามาในบ้านนะคะ เนี่ยโอ้โหผักหวานนะคะ โอ้ดกมากเลยค่ะ อันนี้จากหนึ่งต้นนะคะ ก็ได้ 3-4 ต้นแล้วค่ะ เพราะว่า เราปลูกใส่ท่อนะคะ เนี่ย ก็จะเริ่มขยับขยายแตกรากมาแล้วนี่นะคะ นี่ ตอนนี้เรามีหนึ่งอันใหญ่แล้วก็สองสามแล้วก็สี่นะคะ นี่ขึ้นอีกแล้วปีนี้นี่ นี่ค่ะ โอ้สี่ห้าหกนะคะหกกิ่งแล้ว โอ้ ต่อไปถ้ามันออกมาเยอะน่าจะได้ทุบท่อออกค่ะ เพราะว่าอยากให้มันขึ้นหลายๆต้นนะคะ โอ้สุดยอดเลย นี่ เดี๋ยววันที่25นะคะ เดี๋ยวจะเอาโทรศัพท์ไปให้คุณเหน่งดูให้แล้วก็จะเก็บผักหวานไปฝากนะคะ นี่อุ้ย นี่ถ้าได้เยอะก็แบ่งนะคะ ไปให้ คุณนายสวนผักแล้วก็ช่างใหญ่นะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะได้เยอะไหม เดี๋ยวต้องดูที่นาด้วยนะคะ อันนี้ก็ถ้าเก็บก็สุดมานก็ จะได้ไหมคะนี่2-3 ขีดได้อยู่บ่ มันดูมันดกนะคะ แต่ว่าเวลาเราเก็บแล้วมันก็จะไม่ค่อยได้เยอะ โอ้ยพุ่นพุ่นพุ่น ป๊อด นี่นะคะ ก็พอดีให้มันยาวกว่านี้นิดนึง นี่ผักหวาน ป๊อดสวยสวยสวย ต้องเก็บแต่เช้าแบบนี้แหละค่ะ ถ้ามาเก็บก็ ถ้าเก็บสายมันก็จะแดดนะคะ นี่ไง เข้ามาในบ้านนะคะ วันนี้ เดี๋ยวก็ออกไปรดน้ำต้นมงต้นไม้ อันนี้ก็ชวนชมนะคะ นี่ไง โอ้งามมากเลย น้ำแห้งแล้วนี่ เพราะว่าหนูหวายอะไรก็เที่ยวมากินวันนี้ก็แอบไปฝั่งทางด้านนู้นที่จอดรถ แล้วก็ตู้เย็นก็จะอยู่ตรงนี้ โอ้แดดส่องอยู่แล้วนี่ แดดอ่อนๆนะคะ ก็จะส่องมาตรงเป็นหรือเปล่าเนี่ย ก็ถามลูกๆบอกว่ายังไม่ได้ตั้งนะคะ ยังไม่ได้ตั้งอุณหภูมิเลย อันนี้เพื่อนก็บอกว่ายังไม่ได้แช่อะไรนะคะ โอ้แน่นมากเลยนะเนี่ย โอ้ อันนี้เพิ่นปรับอุณหภูมิอยู่ที่อะไรนะ C2 นะคะ FC ก็เย็นแล้วค่ะนะคะ ขณะนี้ก็เย็นแล้ว ค่ะออกมาบ้านไร่แล้วนะคะ ทุกคนโอ้เอเลี่ยนนะคะ นี่พ่อนิ่มอ้าวถือตลับเม็ดมาทำไมเนาะ วัดอะไรพ่อ วัดหยัง วัดทำไม อ๋อ5 เมตรบ่นั่นน่ะ ถมตรงนู้นบ่ ถมทำไม
สร้างบ้านน็อคดาวน์แล้ว
โอ้ ตั้งบ้านน็อคดาวน์
มีข่าวดีแว่วๆ
มีข่าวดีแว่วๆ เอ้า ไปวัดเบิ่งดูบัดนี้ โอ้ มันก็จะสวยพอดีเนาะ ดูวิวก็จะสวยพอดีเลย เดี๋ยววัดดูสิ
มันมีห้องน้ำอยู่
แต่มันมีพื้นลอยนะ
ฮะ
ต้องทำพื้นลอยบ่
เออ เสาลอยสูงเมตรหนึ่ง พอดีอยู่
พอดีบ่ตรงนี้นะ เออ อันนี้ก็อยู่หน้าบ้านพอดีเนาะ ต้นไม้นี่ อยู่หน้าบ้านแต่ละหลังพอดีพอดีเลย
เออ มีต้นมะพร้าว มีต้นไม้
มีต้นมะพร้าว มีต้นชะแมบนะคะ
กำลัง
ไหน ห่างกันให้เอามีรถ เอาให้มีที่จอดรถด้วยนะ
เออ จะเข้าต้นไม้
อ๋อ เดี๋ยวค่อยจะไปถ่ายเจ้าฝั่งไหน มีแต่ต้นไม้เต็มอยู่นี่
ที่รถจอดเข้าฝั่งต้นมะพร้าว
อ๋อ เดี๋ยวดูก่อน อ๋อ เรียงกันเลย เออ ตรงนี้อีกหลังหนึ่ง ตอนนี้ดูแล้วนะคะ FC พ่อนิ่มวัดแล้ว เอาตลับเมตรมาวัดแล้ว เอาห่างๆ กัน ให้มีที่จอดรถด้วย มีอะไรด้วย
ตรงนี้ก็ที่จอดรถครับ เดี๋ยวมานี่ มาตั้งนี่ ตัด มันก็พอดีเลยเนี่ย อยู่ระหว่างอันนี้เลย ก็ต้องเอาอยู่ระหว่างต้นไม้
สามหลังมัน พ่อนิ่มบอกว่าเดี๋ยวเอาไว้นี่สองหลัง แล้วก็เอาไปไว้ทางนู้นนะคะ อีกหลังหนึ่ง ก็พอดีเป็นสามหลัง
เอาเรียงมานี่ก็สวย
นี่แหละ ตรงนี้แหละว่าสวยแล้วล่ะ แล้วก็เอากระท่อมนี้มาไว้ทางนี้แทนก็ได้นี่ ช่องข้างหน้านี่พ่อนี่ก็งามนะ ยกกระท่อมมาไว้ฝั่งทางนี้ก็สวย กระท่อมก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ เอาพ่อนิ่มวัดละ อันนี้เราก็เอาห่างจากบ้านหลังนี้อยู่
เออ นี่ที่จอดรถ
ที่จอดรถ
บ้านอยู่ประมาณนี้
วัดแล้วคราวนี้ เอเลี่ยนวัดกับพ่อละ
วางไม้ไว้
อันนี้บ้านเนาะหนึ่งหลัง
ตัวบ้านหนึ่งหลัง
เออ ตรงนี้
แล้วก็เว้นมาอีก5 เมตร พอดีแล้วหลังหนึ่ง เป็น5 เมตรแล้วก็5 เมตร
อันหญ้าอันจะทำสระนะ
ช่องว่างนี่นะ
โอ้เอาในระหว่างช่องต้นไม้นี่บ่ เอาตรงนี้หรือเอาฝั่งนู้นเนาะ
ฝั่งไหนก็เหมือนกัน
ฝั่งนี้มันติดนา
เอาฝั่งนี้ก็ได้
เอาฝั่งนู้นนู่นแหละ โอ้พอดีเลยเนาะมีต้นมะพร้าวอยู่รอบๆสระ โอ้ยเหมาะมากเลย แต่ว่าเราก็จะเอาไปทางฝั่งนู้นเยอะๆนะคะเพราะว่ามันอยู่ใต้ร่มต้นไม้ด้วย แต่ฝั่งนี้ก็จะให้มันอยู่แบบนี้แหละจนแต่พอดีละมั้งพ่อ เอาไปติดขอบสระเลย เพราะว่าเราจะเอา ขุดลงไปฝั่งทางสระนู่นแหละ วัดดูซิว่ามันกี่เมตร มาให้ค่อยจับให้ จับให้อยู่บ่ กว้างเท่าไหร่นะสระนะโอ้ยน้ำใสจังเลยนะสระข้างล่าง
5 เมตรได้นี่
อันนี้5 เมตรบ่ ตาม จะไปดูใน YouTube บ่
บอสวัดที่นี่5 เมตร
โอ้วัดที่อันนี้จะเอาบ้านนอกดาวมาวางบ่ ทำสระหรอวะ อันนี้เอาไว้ขอบไว้เดินเนาะ
แล้วก็กันไว้3 เมตร
กันไว้3 เมตร มัน
หน้ากว้างมันได้แล้ว
หน้ากว้างได้พอดีเลยเนาะ
สระน้ำ4 คูณ 8มันก็โอเคเลยยาวไปถึงโน่น
4 คูณ 8หรือว่า4 คูณ 6
4 คูณ 6 4 คูณ 6ที่เขา
ก็เอาตามนั้นล่ะ
4 คูณ 6มันก็ไม่ไกลมาถึงต้นมะพร้าวนี่ได้
อ๋อก็น่าจะพอดีแล้วล่ะ ประมาณถึงต้นมะพร้าวเนาะ
หรือว่าเราเลื่อนมานี่อีกก็ได้
ใช่เดี๋ยวเอาไว้ระเบียงตรงนี้เนาะ เอาไว้ระเบียงไว้ชมสระด้วย
นั่ง
เอาไว้เดิน
หรือว่าเราจะเอาสระเก่านี่
เอาสระเก่าแล้วให้เขาขุดไป ขยับไปได้ไหม เพราะว่ามันกว้างอยู่แล้วสระของเรานี่ก็ เอาจากเท้าพ่อนี่ไปได้ไหมนี่
ได้
ให้เขาขุดไปไว้ตรงฝั่งตรงริมนี้ได้ไหม ก็เหมาะดีนะ ก็ดูว่าเขาจะทำได้ขนาดไหน
ข้างบนนี่ก็ดีเหมือนกัน เดินมาใกล้ มาใกล้บ้านด้วย
เออ ใกล้บ้านแล้วก็ใกล้บ้านน็อคดาวน์เนาะ ก็มาเล่นตรงนี้ได้ นี่นะคะ
แผน
แผนสระวาดไว้ จักยามใดดอกเนาะ
มีโปรเจกต์ มีโครงการ
มีโครงการว่าคิดอยากจะทำ โอ้
บ้านน็อคดาวน์จักสามหลัง
เออ
เผื่อว่าบางที FC
มา
มาเที่ยวแวะหากกอกก็ได้พัก
เออ
ถ้าไม่ได้พักก็ให้ชายกลาง ชายเล็ก ชายใหญ่
มาเฝ้าสวน เดี๋ยวแม่จะเข้าไปอยู่บ้านละ เพราะว่าอยู่บ้านไร่นานแล้วเนาะ ให้ลูกเปลี่ยนกัน ให้ลูกชายมาเฝ้า นี่แหละ เดี๋ยวก็ลุยงานต่อใช่ไหมนี่ ตัดหญ้า
ลุยงานเก่า
ลุยงานเก่าค่ะ
งานต่อ พอดีแล้ว อยู่ใต้ร่มไม้ด้วย
ใช่ แล้วก็ทำโดมด้วยนะ ทำโดมมุงแล้วก็ยาวไป โอ้ย สวยมาก คิดภาพแล้ว โอ้ย งาม งาม งาม
โครงการนี้มาจากไหน โครงการนี้คิดได้ยังไง
คิดได้ยังไงล่ะ มีผู้ใหญ่ใจดีแนะนำมา
หาที่ไว้ แกบอก
ให้หาที่ไว้ แต่แกก็บอกว่าอยู่ไม่รู้ว่าตอนไหนนะ เราก็ไม่ได้รีบนะคะ FC ตอนที่เราพร้อมนู่นแหละ
โครงการระยะยาว โครงการ
ใช่ โครงการระยะยาว ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ กระท่อมก็นี่แหละ มาอยู่ตามช่องนี่ก็โอ้ยงามนะพ่อ ย้ายกระท่อมมาไว้ตามช่องมะพร้าวนี่ก็สวย แล้วก็อยู่ใต้สระด้วย โอ้ย จะเหมาะมาก เหมาะ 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 ตอนนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ FC ก็ต้องขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ต้องขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ